Now it's me and you. Now I've been waiting, waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me if you like it. Tell me if you like it. Now I've been waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me how you like it. Been waiting so long. I'm here to answer your call. I know that I shouldn't have had you waiting at all. I've been so busy, but I've been thinking about what I wanna do with you. I know them other guys,
พี่แอฟ normal <laughs> พี่แอฟเนี่ยน่าจะรู้จักเสื้อผ้าในแบบ asymmetry
they wanna see if it's true. They know
ก่อนอื่นขออธิบายก่อนคำว่า asymmetrical เนี่ยก็คือความไม่สมมาตร ความไม่สมมาตรคือนึกง่าย ๆ เลย ปกติร่างกายคนเราอ่ะจะสองซ้ายขวาเท่ากันถูกไหมครับพอไม่สมมาตรปุ๊บก็คืออะไรที่มันซ้ายทับขวาแล้วไม่เท่ากัน
อย่างเช่น
อย่างเช่นปกเสื้อของ
นี่ตัวอย่างเช่น
อ่ะ
น้องโย จะเห็นง่ายๆเลยปกติถ้าเสื้อธรรมดาก็จะไม่มีชิ้นนี้ถูกไหมครับ
อือหือ
มันก็คือซ้ายขวาเท่ากัน แต่พอเป็น asymmetrical ก็คือจะไม่สมมาตรแล้ว อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะครับ
นี่
นี่คนนี้
อันนี้ยิ่งชัดกว่า
สาวลิ
มันมีความไม่เท่ากันและยังไม่เหมือนกันทั้งตัวรอบตัวเลย
ทั้งตัว
นอกจากไม่เท่ากันแล้วยังมีเพิ่มขึ้นมาอี่
ถูก ใช
กใช่ไหมคะ
แล้วอย่างสงสัยมานานแล้วแล้วอย่างสบายเฉียงเมืองไทยเนี่ยค่ะถือว่าเป็น
นั่งก่อนค่ะนั่ง
เป็นนะ
<laughs>
สบายเฉียงเป็นนะสบายเฉียง
ไหมคะ
เป็นมะก็ถือว่า
ถือว่าเป็นก็เป็น one shoulder ก็คือไหล่เดียวใช่
เป็น one shoulder one shoulder
โยว่าเสื้อที่แบบเห็นได้ชัดเจนแต่เราอาจจะมองข้ามเนี่ยก็คือเสื้อไหล่เดียว
อ่าใช่ใช่
คนอาจจะแบบมองข้ามไปว่าแบบจริงๆแล้วมันก็คือ
แขนเดี่ยว
asymmetrical เหมือนกัน
ง่ายๆแค่ข้างบนเป็น basic ซ้ายขวาเท่ากันแต่กระโปรงชาย
เฉียง
เฉียงไม่เท่ากันอันนี้ก็ถือเป็น
เฉียง
จะไม่เท่ากันข้างหน้าข้างหลังแล้วไอ้พวกกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่นอกจากเฉียงแล้วยังจะเป็นแบบเหมือนเป็น
asymmetrical แล้วใช่
curve แบบ ในเป็นแบบมีห้อยๆลงมาอย่างนี้ถือว่าใช่ไหมคะ
พี่กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วความไม่เท่ากันตรงนี้มันได้ทั้งฟอร์มก็คือซ้ายขวาไม่เท่ากัน
อืม
และไม่เท่ากันของ detail เสื้ออันนั้นเช่นอันนั้นมีปกซ้อนอีกอันหนึ่งคือ
อ่า
detail หลินกำลังจะบอกเหมือนกันว่ามีระบายหรืออะไรมีแค่ข้างเดียวอันนั้นคือ
หืม
detail ของเสื้อ
อ๋อก็ถือว่านับ
นับก็ว่าเป็นไม่สมมาตรเหมือนกันครับ
อ๋อค่ะ ส่วนข้างล่างข้างบนค่ะกระโปรงกางเกงกับเสื้ออันไหนยากกว่ากันคะเวลาแบบต้องทำ pattern ใหม่ขึ้นมาที่ไม่แบบสมมาตร
กางเกงไม่สมมาตรนี่แบบยากนะ
กางเกงไม่สมมาตรน่าจะยากกว่าเพราะว่ามีนะฮะมีบางแบรนด์ทำเคยเห็นอยู่ใช่
มีไหมคะ
ริกโอเว่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนแรก
อารมณ์
ใช่
อาจจะคิดง่ายๆว่าเป็นขาสั้นขายาวข้างหนึ่งหรือเปล่าอย่างที่หลิงคิดอาจจะหมายถึงมีป่องๆข้างหนึ่งหรือแบบ
ประมาณ
ยังไงอะคะกางเกงไม่สมมาตร
มันเป็นไปได้หมดมันขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคจะกล้าหยิบจับมาใช้ให้ถูกโอกาสไหมเท่านั้นเองเพราะดีไซเนอร์สามารถคิดงานนอกกรอบได้หมดทุกอย่าง
นี่ ในความสำหรับไอนะไอมองว่า asymmetry เนี่ยมองได้2แบบมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มงาน decon กลุ่มงานดีไซเนอร์แบบ deconstruction ไปเลยก็คืองานทำลายโครงเสื้อแบบก็คือ
ใช่ deconstruction ครับ รื้อใหม่รื้อมา
รื้อใหม่ก็คือหยุดยึดติดกับฟอร์ม
ใช่
เพราะว่าคำว่าฟอร์มมันคือสิ่งที่มันเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่นอกกรอบคิดนอกกรอบหน่อย
แต่พอเป็นงาน decon ปุ๊บเนี่ยมันก็คือการคิดนอกกรอบก็คือการรื้อทุกอย่างอันนี้คือกลุ่มดีไซเนอร์เนี่ยจะชัดเจนมากจะเห็นเยอะมากก็แก๊งดีไซเนอร์ญี่ปุ่น
ใช่ ชัดเจนอันนี้จะชัดเจนมาก
แฟชั่นเนี่ยไม่ได้เกิดลุคใหม่ๆขึ้นมาแล้วในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของลุคเก่าๆเนี่ยที่จะหมุนวนกลับมา อีกครั้งหนึ่ง ในยุคผมครั้งแรกเนี่ย ที่ เสื้อผ้าที่ไม่เท่ากันกลับมาเนี่ย เป็นงานของโยจิยามาโมโตะ ตอนนั้นเนี่ย ดีไซเนอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล ใน วงการเสื้อของที่ปารีสไทยเราก็รับเข้ามาด้วย ตอนนั้นครั้งแรกเลยเนี่ยเราไม่ get กันเท่าไหร่ก็จะมีบางกลุ่มเท่านั้นเองที่จะรับได้
JKS Production.
อย่างที่ผมบอกแล้วมันก็หายไป จากแฟชั่นเมืองไทยอย่างรวดเร็วจะมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวเท่านั้นที่จับต้องมันได้แล้วก็ยอมรับมันได้ ต้นตำรับของสองข้างไม่เท่ากันเนี่ยก็คงจะต้องบอกว่าเป็นญี่ปุ่นนั่นแหละแบรนด์ที่น่าสนใจของญี่ปุ่นก็คือคอมเดกาซง จะทำเสื้อได้น่าสนใจมากเพราะออกมาเนี่ยบางครั้งจะเหมือนไหล่ค่อมหลังค่อม หรือว่าหน้าอกยื่นซึ่งดูผิดสัดส่วนมากแต่ก็สนุก ทีนี้ทำไมสิ่งนี้ถึงกลับมาอีกอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าแฟชั่น จะเป็นเรื่องของ ผลกระทบต่อจิตใจของคน เมื่อวันใดเนี่ย ที่เราถูกบีบคั้นมากๆไม่ว่าจะทางด้านเศรษฐกิจสังคมสงครามและการเมือง คนเราจะต้องหาทางออกการที่ใส่เสื้อผ้าไม่เท่ากันเนี่ย ก็เหมือนกับเป็น statement ที่เรากำลังจะบอกออกมาว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันเท่าเทียมกันเลยนะ ทีนี้มันมีวิธีการง่ายๆที่ผมจะแนะนำว่า เราจะทำยังไงกันดีถ้าเราไม่แน่ใจว่าไอ้ ลุคต่างๆพวกนี้ จะเหมาะกับเราไหม บางครั้งการไปลองเสื้อ ไม่ได้ให้อะไรเราแน่นอนเหมือนกันเพราะว่าเราเองบางครั้งก็ไม่อยากไปลองเสื้อที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อจริงๆลองอยู่กับบ้านสิครับ ถ้าเป็นเสื้อง่ายๆเลยก็แค่เก็บชายเข้าไปด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังหรือด้านซ้ายหรือด้านขวาลองเก็บเข้าไปด้านเดียวแล้วก็ลองดูว่าตัวเราที่เห็นในกระจกออกมาเป็นยังไง พอพอชั่นของคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกไม่ได้ว่าใครควรจะใส่อะไรอันที่สองสำหรับคุณผู้หญิงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีกระโปรงทรงกลมทรงวงกลมบานเนี่ยนะครับลองจับมันมาทบไปทบมา ก็จะได้กระโปรงใหม่อีกตัวหนึ่งที่เป็นของคุณเองไม่มีใครมีด้วยมันก็จะเป็นลุคที่สองข้างไม่เท่ากัน อันสุดท้ายที่ควรจะระวังที่สุดนะครับการใส่เสื้อผ้าสองข้างไม่เท่ากันเนี่ย ไม่ใช่เหมาะสำหรับทุกโอกาสถึงแม้ว่ามันจะมีแบบให้คุณได้เลือกมากมายแต่มันก็ยังมีโอกาสของมัน คุณยังมีแบบที่ไปทำงานได้ คุณยังแบบที่มีไปสมัครงานได้หรือมันเป็นแบบที่สำหรับไปกลางคืน อย่าเอามา สลับสับเปลี่ยนกัน ในเมื่อมันมีความไม่สมดุลเกิดขึ้นในตัวเราแล้วเนี่ยอย่าสร้างความไม่สมดุลอีก นะฮะ ผม น้อยที่สุด แต่งหน้าน้อยที่สุดเครื่องประดับน้อยที่สุด แค่นี้เอง
แล้วเมื่อกี้ก็พูดมาตั้งเยอะแล้วว่าแบบเอ้ย คุยเรื่องการแต่งตัวทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง อยากให้พี่แอฟเนี่ยเดี๋ยวลองช่วยกัน
ลอง match เสื้อดู
ลอง match เสื้อดูว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติว่าสไตล์อย่างนี้
แมทเสื้อ
เสื้อดีคอนหรือเสื้อ asymmetry ขนาดนี้เนี่ย match ยังไงแล้วสมมติว่าฉันอยากจะใส่ชุดนี้ไปทำงาน ฉันจะ
สามารถหรือเปล่า
สามารถไหม
สามารถไหมหรือฉันอยากจะไปแก่นๆหรือบางทีฉันอยากจะสุดๆยังไง เดี๋ยวให้พี่แอฟช่วยกันดีกว่า
ได้ครับ
I took a step back.
Some things will never change.
I took a step back.
I took a step back.
I took a step back. I took a step back. I took a step back.
Some things will never change.
I took a step back. I took a step back. I took a step back.
I took a step.
อันแรกพี่แอฟ
เอาแบบว่าเบาๆก่อนนะแบบว่า
เริ่มเนาะสตาร์ทเบาๆก่อนไม่ให้ตกใจ
สตาร์ทเบาๆแบบง่ายๆก่อน
Some things will never change.
I took a step back.
Look what you done to me.
I took a step back.
อ่ะอันนี้ถือแซบนะถ้าเกิดอยู่
ใช่ใช่ไหม
ออฟฟิศเซ็นทรัลเวิลด์ฉันใส่
เป็นสาวออฟฟิศ
โอเคอาจจะเข้าประชุมทำไงเรียบร้อย
แต่ทีนี้ เจ้านายอาจจะแบบ
หา blazer หรือแจ็คเก็ตใส่หน่อย
อันนี้หนักไปเนาะ
เดี๋ยวหนาว
อันนี้หนักไปอันนี้ดู
อันนี้หนักไป
ไหล่เดียวเดี๋ยวหนาวไหล่
masculine
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาว
อันนี้หนักไหมอันนี้ก็หนักเนาะ
อันนี้หนักไป
หนัก
อันนี้เดี๋ยวไว้เก็บไว้ลุคหลังๆแบบแซ่บๆหน่อยโอเค
อ่า
อ่ะอันนี้แล้วกัน ดูเรียบร้อยขึ้นมาในทันทีในบัดดล
สีแบบ
สีได้แล้วดูเป็นแบบ
สีสวย
ใช่ไหม
I took a step back.
คือแอบมี detail ใส่ปุ๊บดูไม่รู้เหมือนกับว่าอ่ะ
อ่ะ
แค่คอ
ก็เป็นแค่ปัดปาด
detail เฉียงนิดนึง
ซึ่งไอ้ว่าแล้วผลลัพธ์มันได้มันจะดีมากเลยนะเวลาเราอย่างเงี้ยพี่แอฟแล้วมันแบบแค่อย่างเงี้ยมันเป็นแค่เส้นเส้นจะสวย
ใช่ ใช่ เก๋ๆนิดนึงอ่ะโอเคอันนี้ลุคที่สองนะครับ
ได้เลยไปเราไปดูกันว่าออกมาแล้วเป็นยังไง
Yeah. Ooh, yeah. I've been down on the sidewalk.
ชื่อซาร่าดวงเดือนคอลลินส์ค่ะ อายุ 20 ปี เป็น beauty blogger ค่ะ สอนแต่งหน้าคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yeah, the burden's just too much.